สวัสดีค่ะ แอมมี่ AT Car Sale นะคะ จะมานำเสนอรถ Toyota All New Camry 2.5G ปี 2021 ค่ะ ทรวดทรงสปอร์ตเหมาะสำหรับผู้บริหารนะคะ พร้อมไฟ daylight เซ็นเซอร์รอบคัน และสเกิร์ตติดตั้งมาพร้อมจากศูนย์เลยนะคะ ด้านในกว้างขวาง มีสลูปด้วยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้เลยค่ะ พร้อมระบบ push start หน้าจอ touch screen ระบบแอร์เย็น เพลงเพราะหรูหรามากเลยค่ะ พิเศษสุดตอนนี้ AT มีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ค่ะ ฟรีค่าดำเนินการนะคะ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย.